สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันเช่นเคยนะครับ วิดีโอนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด นะครับ เดือนกันยายนนะครับ เวลาก็ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ครับ ผมได้ไปร้านกล้องนะครับ ได้ไปที่ร้านกล้องนะครับ Big Camera นะครับ ก็มีสาขาอยู่หลายจังหวัดนะครับ ก็ในจังหวัดที่ผมอยู่ก็มีสาขานี้นะครับ ก็ได้ทำการได้ทำการไปซื้อเครื่องมือใหม่มานะครับ ก็ทางร้านก็ให้มาอย่างนี้เลยครับ เป็นถุงกระดาษอย่างนี้นะครับ ก็เครื่องมือที่ผมซื้อมานะครับ ก็เป็นเครื่องมือในการถ่ายทำวิดีโอนะครับ เป็นตัวกล้องนะครับ กล้อง GoPro นะครับ สิบสาม Black นะครับ เป็นกล้อง Action Cam ตัวแรกในชีวิตของผมนะครับ ก็ผมบอกว่าผมไม่บอกตามตรงว่าผมไม่ใช่ช่างกล้องนะครับ ก็ซื้อมาเพราะว่าเอามาใช้งานนะครับ เพื่อในการสะดวกในการทำคลิปนะครับ เพื่อภาพและเสียงที่ดีขึ้นนะครับ ให้กับท่านที่รับชมรับฟังนะครับ ก็ราคาก็ได้มาทั้งส่วนลดทั้งซื้อประกันนะครับ ก็ซื้อสายชาร์จมาด้วยนะครับ แต่สายชาร์จนี่ผมซื้อจากร้านอีกร้านบานาน่านะครับ ร้านบานาน่า ส่วนกล้องนี่ก็ซื้อที่ร้าน Big Camera นะครับ เป็นสายชาร์จ วางไว้ก่อน ดูในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีใบประกันนะครับ ซื้อประกัน ก็ตามนี้ทางร้านให้มานะครับ ก็ซื้อประกันเรียบร้อย อันนี้ก็ใบเสร็จนะครับ ส่วนราคานี่ผมก็ซื้อช่วงเขาลดราคาพอดีนะครับ นี่นะครับ ใบเสร็จเก็บไว้นะครับ ในกล่องนี้มีอะไรอีกบ้างนะครับ มาดูกันกล่องนี้หมดแล้วนะครับ วางกล่องนี้ไป อันนี้จะเป็นใบซื้อประกันนะครับ สามปีนะครับ ผมซื้อประกันสามปี ทางร้านแนะนำมาให้ซื้อประกันสามปีนะครับ ถ้าถ้าไม่ซื้อก็รับประกันแค่ปีเดียวนะครับ ก็นี่แหละครับ นี่นะครับ ทางร้านให้ถ่าย ทางร้านบอกว่าให้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ แล้วก็ทำการถ่ายนะครับ ไหนๆก็ถ่ายแล้วก็ทำเป็นคลิปวิดีโอซะเลยนะครับ โอเค เอกสารก็ประมาณนี้ เอามาดูตัวกล้องกันเลยนะครับ อันนี้สายชาร์จเอาไว้ก่อน เรามาดูตัวกล้องกันนะครับ ตัวกล่องก่อนนะครับ ตัวกล้องอยู่ข้างในนะครับ ก็ตามนี้ครับ เห็นไหมเอ่ยนี่ครับ ตามกล่องตามกล่องนี้ ราคาออกใหม่ๆก็ราคาก็หมื่น ห้าหมื่นหกนะครับ ก็ช่วงนี้เขาลดราคาก็เลย ซื้อมานะครับ อาจจะเป็นช่วงที่ กล้องตัวรุ่นใหม่จะออกมามั้งครับ ราคาก็เลยลง เพราะว่าเดือนกันยานี่เป็นเดือนที่กล้องพวก Action Cam Action Cam GoPro อะไรพวกนี้ก็จะลดลงนะครับ ส่วนที่เลือกค่ายนี้เพราะว่าผมก็ดูข้อมูลมาเยอะครับ ผมไม่ได้รู้มีความรู้เรื่องกล้องหรอกครับ ก็ดูตามที่เขารีวิวไว้นะครับ ก็จะเลือกตัวไหนที่เหมาะกับงานของผมนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปตากเอาไปตากแดดบ่อยนะครับ ไม่ได้ไปดำน้ำนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ติดในรถแล้วก็ในห้องนะครับ หลักๆก็จะเอามาทำเป็น live stream นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ให้ถ่ายไว้นะครับ เดี๋ยวผมปิดนี้ไว้ก่อน serial number ไว้นะครับ นี่นะครับ ปิดไว้ก่อน ด้านข้าง ด้านบนนะครับ ก็ถ้าซื้อใน แอปออนไลน์ก็ จะได้ส่วนลด เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เห็นของนะครับ ไม่ได้ซื้อประกันแล้วก็ ต้องจ่ายเงินก่อนถึงจะได้ของนะครับ มาเรามาแกะกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะว่าทางร้านก็ให้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ ก็เลยทำถือโอกาสทำเป็นคลิปเลยนะครับ ก็จะแกะพลาสติกออกก่อนนะครับ แกะพลาสติกที่ห่อไว้ก่อน แกะมาเลยนะครับ ผมก็ยังใช้ไม่เป็นนะครับ ก็มีกล้องอยู่ก็ มันเป็นกล้องที่ไม่กันน้ำนะครับ แต่นี้ก็จะกันน้ำแล้วก็ตัวเล็กพกกระทัดรัดนะครับ กระทัดรัดนะครับ โอเค ก็แกะออกกล่องออกมาแล้วก็ ด้านหน้าจะเขียนว่ายังไงครับ ก็ควรระวังนะครับ ก็ควรระวังห้ามแกะตรงนี้นะครับ ถ้าแกะตรงนี้ก็จะไม่รับประกัน อันนี้ก็มี แต่ลงทะเบียนรับประกันก็ลงเรียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางร้านก็จัดการให้นะครับ มี ไว้ด้วยนะครับ อะไรสักอย่าง รับประกันมาทางร้านก็ทำ โอเค ดึงตรงนี้นะครับ นี่ที่มีสัญลักษณ์รูปมือดึงนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะเลยนะ ใหม่ๆเลยนะครับ ทางร้านก็ให้ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยก็ถ่ายนะครับ โอเค ดึงออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะทำเป็น ซีลพลาสติกแข็งๆนะครับ เพื่อให้ดึงให้ขาดนะ โอเค นี่ก็ทิ้งไป มาดูในกล่องกันครับ แกะกันเลย ผมก็ไม่เคยใช้นะครับ กล้อง Action Cam แกะออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ดึงออกมา โอ้เป็นฝาปิดนะ ในกล่องมีอะไรไหม ในกล่องมี serial number นะครับ กล่องนี้อย่าทิ้งนะครับก็มี serial number ให้นะครับเนี่ย นี่นะครับเป็นโค้ดทางการรับประกันนะครับอันนี้เก็บไว้นะครับ อย่าทิ้งนะครับเวลาเครื่องมีปัญหาเราก็ตามที่ร้านเขาแนะนำนะครับคนขายแนะนำนะครับ ก็เก็บกล่องไว้โอเคนะครับ มาดูข้างในกันมีอะไรบ้าง ผมก็ไม่เคยใช้นะครับ ย้ำนะครับว่านี่คือกล้องตัวแรกแกล้งก็อ่ากล้อง Action Cam ตัวแรกในชีวิตของผมนะครับ ผมไม่เคยใช้มาก่อนนะครับ ส่วนมากก็จะใช้กล้อง Sony รุ่นเก่านะครับ กับกล้องมือถือถ่ายทำนะครับ เอามาดูกันเลยเปิดนะครับ เปิดออกมา ก็จะเป็นกระดาษกล่องเขาเป็นกระดาษนะครับ ด้านนี้ก็จะมันๆเรียบๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะหยาบๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นฝาเปิด มันติดกันนะครับ เปิดออกมาได้เหมือนกล่องข้าวเลยครับ มาดูนะครับมีอะไรให้บ้าง อันนี้คืออะไร ดู camera อะไร you can use it นะครับอ๋อเชื่อมต่อมือถือนะครับ อันนี้ผมน่าจะยังไม่ได้เชื่อมต่อก็คู่มือการใช้นะครับ การชาร์จ อันนี้สายชาร์จที่ให้มาน่าจะเป็น C C to C นะครับ แต่ตัวชาร์จของผมเป็นฝั่งหนึ่งเป็นเอ่อ ยู เอส บี ก็เลยต้องซื้อสายตัวนี้มาด้วยนะครับตามนี้นะครับเขาไม่ให้แกะตัวนี้ถอดวิธีถอดฝานะ ตอนนี้ดาวน์โหลด ตอนนี้ค่อยเป็นวิธีอีกอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับด้านนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ติดหมวก ขายึด โอเค อันนี้อะไร Simple to go to audio of GoPro อันนี้น่าจะเป็นโค้ดให้สแกนทางร้านด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับ ดูก็มีอะไรครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์ GoPro นะครับ มีสีขาว สีดำ สีฟ้า แล้วก็สีชมพูนะครับ ผมคงต้องใช้ประมาณทั้งสามสี สีชมพูนี่ผมคงไม่ใช้นะครับ มันเป็นสีของผู้หญิงเขานะครับ <laughs> ผมก็ชอบสามสีนี่แหละอาจจะใช้ อาจจะได้ใช้นะครับ ใช้แน่นอนนะครับ อันนี้ใบอะไร มีภาษาอะไรบ้าง ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษ ภาษาอะไรอีกเนี่ย อังกฤษก็พออ่านออกนะ ประมาณนี้ครับ อันนี้อะไร เป็น manual นะครับ ว้าว มี manual มาให้ด้วยนะครับ มีภาษาอะไรบ้าง ภาษาอังกฤษ โอ้ มีหลายภาษาแต่ไม่ไม่มีภาษาไทยนะครับ อังกฤษก็พออ่านออกครับ ภาษาอังกฤษดูว่ามีอะไรบ้าง เรา เป็นการอธิบาย อะไรพวกนี้นะครับ โอเค อธิบายแล้วก็มาดู มาดูตัว ฮาร์ดแวร์กันเลยครับ ดูสายก่อน นะ ซี ทู ซี นะครับที่ให้มา นี่นะครับ ฝั่งนี้เป็น ซี ทู ซี ก็ไม่ยาวนะ ผมก็ซื้อที่มา ซื้อมานี่มาเผื่อเลยครับ เอาไปชาร์จ เพราะว่า ฝั่งหนึ่งผมมันเป็น ยู เอส บี ฝั่งหนึ่งก็เป็น Type C ก็เลยซื้อ ตัวนี้มาด้วยเลย แต่ว่า ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่า ส่วนสายที่แถมมาเขาก็จะมีโลโก้ โลโก้ของ GoPro มาให้ด้วยนะครับนี่ GoPro ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ GoPro ทั้งสองฝั่งเลย ทั้งสองฝั่งทั้งสองหัวนะครับ โอเค อันนี้สายชาร์จ มาดูตัวนี้บ้าง อันนี้ก็เอาไว้ติดกับหมวกกันน็อก ก็เอาไปติดกับรถครับ แต่ตัวรถยนต์นะครับ มอไซค์ก็ ก็ไม่ได้ค่อยขับเท่าไหร่ แต่ถ้าจะขับมอไซค์จะไปแปะมอไซค์ด้วยครับ แต่ติดกับรถใหญ่ เพราะเขาทำส่วนโค้งมาให้กับหมวกนะครับ ตรงพอดี โอเค ตัวนี้ก็เป็นตัว ตัวยึด ตัวยึดเมาส์ ทำไมมันเอาออกยากจัง เอาออกมาแล้ว ตัวนี้ก็เป็นตัวสกรู เอาไว้ยึดจับกับตัวขา ติดตั้งนะครับ เกลียว เป็นเกลียวละเอียดนะ M เอ็ม หก แน่ๆนะครับ เอ็ม หก เกลียวละเอียด เกลียวมิลนะครับ ท่านนี้ก็มีสกรู หัวแจก โอเค แล้วก็ มีอะไรให้มาด้วย แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ GoPro สิบสาม นี่นะครับ เป็นแบตรุ่นใหม่ มีหูจับด้วย ดึงนะครับ อันไม่เล็ก อันไม่ใหญ่นะครับ นิดเดียวนะครับ ดูฝ่ามือครับเนี่ย ตัวนิดเดียวครับ มีบอกบวกบวกลบนะครับ อันนี้เป็นแบต แต่เท่าที่ผมดูมาก็ มันจะใส่กับรุ่นอื่นไม่ได้นะครับ เฉพาะ สิบสาม โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ แบตแบตเล็กๆบางๆ เขาบอกว่าแบตรุ่นนี้มันจะทนจะอึดกว่า บวมยากกว่านะครับ โอเค ผมไม่เคยใช้นะครับ ผมก็ดูรีวิวที่ ที่เอ่อที่ คนที่เขารีวิวไว้นะครับ ก็ดูข้อมูลมา อันนี้ทางร้านเขาให้ถ่ายวิดีโอไว้ก็เลยต้องถ่าย ถ่ายไว้แล้วก็ถือโอกาสทำเป็น คลิปเป็นวิดีโอนะครับ ซะเลยนะครับ ก็มีแบต อันนี้ก็เป็นตัวล็อก ตอนนี้มี GoPro สกรีน โลโก้สกรีนโลโก้ไว้ด้วยนะครับโลโก้ GoPro นะครับ อันนี้เป็นยางนิ่มๆนะครับ เอาไปทำอะไรเดี๋ยวดูก่อน มันต้องถอดได้แน่เลย ผมไม่รู้ผมไม่เคยใช้ GoPro นะครับ นี่คือตัวแรกของชีวิตของผมเลยนะครับ เอ่อ มันออกมาหลายรุ่นแล้วครับตั้งแต่รุ่นสิบสามนี่เป็นรุ่นล่าสุดแล้ว ช่วงนี้ลงราคาก็เลยซื้อนะครับ เพราะรุ่นใหม่จะออกมาแล้วมั้งนะครับ มียางไม่รู้ถ้าไปทำอะไร เก็บไว้ก่อนนะครับ จะล็อกอย่างนี้นะครับ นี่แหละมั้ง ไม่แน่ใจล็อกยังไงนี่ครับ โอ้ใครรู้ก็บอกที ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูในคู่มือครับว่ามันล็อกยังไงเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ เจมาดูตัวกล้องนะครับ ตัวกล้อง มีพลาสติก Your camera move be update default you can not do it ก็ให้อัปเดตก่อนก่อนใช้งานนะครับ มีแผง ระบายความร้อนนะครับ แล้วก็มีรูเล็กๆเป็นรูไมโครโฟนหรือเปล่านะครับ ตัวเครื่องไม่ได้หนักนะครับ เบาๆนะครับ ตัวก็เล็กด้วยนะครับ โอเคแกะกันเลย เราจะยังไม่ไม่เปิดใช้นะเราจะชาร์จให้เต็มก่อนนะครับ ก็ให้แกะนี่ออก เดี๋ยวดูก่อนแกะยังไง อันนี้หน้าจอ ดึงออกเลยหรือเปล่าดึงออกเลยนะครับ โอ้กาวเหนียวนะครับ กาวเหนียวนะ กาวเหนียวมากนะครับ โอ้ ต้องค่อยๆดึงครับเดี๋ยวมันจะขาด เพราะว่า เราซื้อประกันนะครับแล้วก็ถ้าเราเคลมเราก็จะห่อไปแบบนี้เหมือนเหมือนเดิมนะครับ โอเคแกะนี่ออกแล้ว นี่นะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ มาดูจอนี้ก่อน ตามนี้นะครับให้อัปเดตก่อนนะ อัปเดตก่อนค่อยใช้งานแต่เรายังยังไม่ได้ใช้งานนะครับวิดีโอนี้ แกะออกเลย ว้าว จอสวยนะครับ ดูมันโดนแสงไฟแล้ว เป็นประกายนะครับ ของใหม่นะครับ จอสวยมี โลโก้ GoPro ด้วยนะครับ โอเค ด้านนี้ผ่านไปแล้วเรามาดูด้านหน้านะครับ ให้แกะตัวนี้ออก ว้าว ว้าว ด้านหน้าก็มี GoPro มีโลโก้ของ GoPro ด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่มเอ้ยมี น่าจะเป็นสัญญาณไฟนะ นะครับ ด้านหน้าจะเป็นมีจอ จอก็ไม่ใหญ่มากนะครับ น่าจะนิ้วคูณนิ้วนะครับ แต่ว่ากรอบสีดำนี่จะจะกว้างกว่า มาดูตัวเลนส์นะครับ เลนส์นี้ว่าถอดเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้นะครับ เราจะใช้เลนส์เดิมๆเข้าไปก่อน เพราะว่าเราถ่าย เฉพาะมันเฉพาะเจาะจงนะครับ หน้าหน้าเลนส์เป็นแบบนี้นะครับ ดูกันเลยครับ GoPro สิบสาม นะครับ Black นะครับ ด้านนี้จะเป็นเขียนว่า เป็นสัญลักษณ์ปิดเปิดแล้วก็โหมด มีคำว่าโหมด ตัวนี้ก็ห้ามแกะนะครับ ที่ที่เขียนไว้ระบุในกล่องนะครับ นี่นะครับ ถ้าแกะก็คือประกันหมดนะครับ ห้ามแกะเลยนะครับ ก็คือปุ่มนี้ห้ามอะไรไปแงะมันนะครับ ไม่ใช่ปุ่มให้แงะนะครับ โอเค เรามาดูตัว ข้างในกันนะครับ กดมันลงหรือเปล่า โอ้ นั่นก็เกิด เอากดลงนิดนึงก็ออกนะครับ กดลงมันเป็น มันเป็นสปริงยืดนะครับ กดลงแบบนี้นะครับ เห็นสีแดงนะครับ สีแดงแรกมาก็คือเปิด เปิดมาแล้วก็จะเจอด้านนี้นะครับ ก่อนเราจะชาร์จเราก็หา การ์ดมาใส่ก่อน เดี๋ยวเราจะชาร์จไว้นะครับ ครับ เราก็จะหาการ์ดมาใส่ก่อน การ์ดที่มีก็เป็นการ์ดที่มีอยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับ เดี๋ยวให้ดูการ์ดก่อน เป็นการ์ดของ Sony นะครับ นี่นะ หกสิบสี่กิกนะครับ การ์ดของ Sony อันนี้ก็ซื้อจากร้านของ Sony เลยนะครับ ที่ ซื้อมาหลายปีแล้วครับ ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ ซื้อมานะครับในราคา สามพัน หรือเท่าไหร่จำไม่ได้นะครับ นานแล้ว น่าจะสิบ สิบกว่าปีแล้วครับที่ซื้อมานะครับ มีการ์ดของ Sony ใส่ วิธีใส่ ดูจากทรงแล้วน่าจะหันด้านนี้ออกเนาะ ตามที่คู่มือแนะนำให้ใส่การ์ดก่อน ไม่งั้นมันจะใส่ยากเขาบอกนะครับ กดลงไปมันก็จะล็อกพอดีนะครับ แต่ลองกดออกดู กดออกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กดลงมันก็จะล็อก ดังแกลกนะครับ โอเคจากนั้นเราก็จะใส่แบตเตอรี่นะครับ ก็ดูพินมันนะครับนี่ พินด้านนี้ ใส่ลงไป ให้ถูกด้านนะครับ ถูกหรือไม่เอ่ยถูกไหมเอ่ย ถูกนะครับ จากนั้นเราก็จะชาร์จไว้นะครับเรายังจะไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ เราจะชาร์จไว้ก่อน ครับก็มาดูสายชาร์จที่ซื้อมานะครับ เปิดตรงนี้ ซื้อมาในราคาร้อยกว่าบาทนะครับ ถามพนักงานขายเขาบอกว่าไปทำอะไร บอกมาชาร์จกล้องนะครับเขาก็เลือกรุ่นนี้ให้นะครับ ไม่แน่ใจนะว่า สายชาร์จน่าจะมีต่างหากแล้วก็สายถ่ายโอนข้อมูลก็น่าจะอีกต่างหากนะครับเพราะเห็นราคาแล้วมันไม่ มันต่างกันนะครับน่าจะถ่ายโอนข้อมูลไม่ค่อยดีนะหรือว่าถ่ายโอนข้อมูลไม่ได้ก็อันนี้ไม่รู้นะครับ ผมไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้นะครับ ได้ถามพนักงานขายเขาก็บอกเขาได้จัดตัวนี้ให้ว่าเอาไปชาร์จนะครับ ดีนะครับเป็นยางยืดรัดมาให้สายยาว ก็เอาไว้ชาร์จในรถนะครับ ฝั่งนี้เป็น สาย ยู เอส บี ฝั่งนี้ก็เป็น Type C นะครับ ยาวอยู่ครับสายยาวอยู่ น่าจะเมตร เมตรหนึ่งได้ครับ ความยาวสายเมตรหนึ่ง หัวก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเอาอะแดปเตอร์ครับโอเคก็ได้อะแดปเตอร์มานะครับเป็นของกล้องโซนี่นะครับที่มีอยู่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่ง ยู เอส บี อันนี้ผมเอาไว้ชาร์จชาร์จกล้องอีกตัวนะครับ ดึงออกนะครับเส้นเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นของกล้องโซนี่นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มาเสียบกันเลยชาร์จไว้ก่อน ฝั่งนี้ก็เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปนะครับ ก็หาที่วางไว้นะครับ เสียบที่ Type Type C ผมต้องไปหาฝาที่มันมีช่องช่องชาร์จ โดยเฉพาะนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวชาร์จไปก่อนเรายังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับจะชาร์จให้เต็มก่อนค่อยเปิด Type C นี่ผมไม่เคยใช้นะครับ ผมไปตกตกยุคไว้หรือเปล่าครับ ใช้แต่สายที่เป็น แบบเสียบโทรศัพท์นะครับอันนี้เป็นสายรุ่นใหม่แล้ว ไม่รู้ว่าเสียบด้านไหนก็ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้จริงๆนะครับ มันคือกล้องตัวแรกในชีวิตของผมนะครับ ลองเสียบเข้าไป มีอะไรขึ้นไหม ไม่มีอะไรขึ้นนะครับ ชาร์จไฟเข้าหรือเปล่า เงียบเลยครับ ทำไมมันเงียบเลย เดี๋ยวลองกลับด้านดู อู้แน่นนะครับแน่นนะครับ กลับด้านก็แล้ว โอ้ ไฟมาแล้วครับ กระพริบมาแล้ว เมื่อตะกี้เสียบ สลับด้านดูนะครับ ก็เลยลอง หมุนกลับด้านดู มาดูด้านล่างนะครับ มีอะไรบ้าง มี เกลียวนะครับ มีเกลียวนะครับให้นะครับ ตอนนี้ก็ยึดกับขา ตัวที่แถมมาได้มั้ง ผมก็ไม่เคยใช้นะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็จะใส่อย่างนี้มั้ง ใช่ไหมเอ่ย อ๋อจริงด้วยครับ โอ้มีมีสกรีนโลโก้ของ GoPro ด้วยนะครับ ตอนนี้นะ ทั้งสองด้านนะครับ ด้านที่เป็นยางนิ่มๆนี้ก็มีด้วยนะครับ อันนี้น่าจะใส่ฝั่งนี้ <coughs> ต้องขออภัยครับ <coughs> ด้านนี้น่าจะติดนะ น่าจะต้องหันให้ถูกด้านนะ ใส่ฝั่งนี้ได้ด้วย ฝั่งด้านนี้นะครับ มันจะได้ไม่เกะกะชุดนี้นะครับ เวลาเราถอดแล้วอะไร น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่ก็คือตัวแรก มันคือตัวแรกจริงๆนะครับ โอ้จริงๆด้วยครับ เอาใส่อย่างนี้ใส่ให้ดูก่อน โอ้คลิปนี้จะยาวไปนะครับ จะครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ เราจะยังไม่เปิดเครื่องนะครับ เราจะชาร์จไปให้มันเต็มก่อน นะครับ โอเคครับ ลากันไปก่อนนะครับ เจอกัน ตอนหน้านะครับ จะเป็นอะไร อาจจะเป็นการเชื่อมต่อนะครับ ตอนหน้าผมจะลอง ต่อกับ มันต้องทำการ อัปเดตนะ ก่อนจะเปิดใช้นะครับ ตามที่ผมหาข้อมูลมานะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ เจอกันตอนหน้านะครับ จะเป็นการเปิดเครื่องแล้วก็ อัปเดตนะครับ ติด ใช้เครื่องในการ ต่อนะครับ ครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีนะครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึง ท้ายวิดีโอนะครับ สวัสดีครับ